เมนูเช้านี้เพื่อนๆจ๋า ส้มตำซั่วกุ้งฝอยแคบหมูแซ่บๆเพื่อนๆจ๋า เมนูบ้านเพื่อนๆจ๋า ว้าวน่ากินมากเลยนะ ฮัลโหล Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะ วันนี้นะคะ เมนูแนะนำเด้อ วันนี้อยากเป็นฝรั่งเพื่อนจ๋าอยากเป็นฝรั่งอยากเป็นฝรั่งน้อย เมนูแนะนำวันนี้เพื่อนจ๋า ส้มตำซั่วกับกุ้งฝอยคั่วกุ้งฝอยแล้วก็แคบหมูเพื่อนจ๋ามาเด้อจัดเลยจ้า อย่ารอช้าโอ๊ย งอนไหนเว้ย อย่ารอช้าจ้าเพื่อนๆจ้ามาเลยจ้า อันนี้กระดาษ ฉันเกลียดเธอฉันเกลียดอะไรมันเพื่อนจ้าเผ็ดแห้งแมว เผ็ดอะ ไหนซ่อมไปไหนอะ เผ็ดมากอะ ขออนุญาตใช้ส้อมนะเพราะว่า เผ็ดแห้งเหมือนเพื่อน ผักแก้มก็เช่นเคยเพื่อนๆจ๋าสลัดแก้วแล้วก็ผักกาดขาวเด้อ ผักกาดขาว ซุดน้ำหน่อย แคบหมู ขออนุญาตใช้มือ เอ้ยขออนุญาตใช้ ช้อนส้อม กุ้งฝอย ตอนแรกว่าจะป่นเด้อแต่ว่า ไม่ทันละหิวข้าว ทำไปได้ ลืมไป signature ผักกระถิน มาด้วยจ้าเพื่อนจ้ามานะจ้าเพื่อนจ๋า welcome นะคะ to my channel <laughs> แซ่บ Very good.
เฮ็ดไปทั่วทีปเพื่อนๆจ้า มันจะได้แบบว่าไม่เบื่อเด้อ มันจะได้แบบว่าบ่เบื่อ ไป มะละกอ มะละกอหาม บักหุ่งเพิ่ม แคบหมู กรอบทะลุจอ กุ้งฝอย 3 ถุง 50 เอานี่ได้ไหม พี่เลย ใหญ่ดี ต้องบ่เหี่ย ไม่ไหว เพื่อนจ้า ซื้อพริกมาใหม่ไหม ซื้อพริกมาใหม่เผ็ดมาก สุดๆ น้ำมูกไหลเลย โอ๊ย พัด <coughs> นี่คือซาเด้อเพื่อนๆจ้า เฮ็ดผีบ้าผีบอไปซั่นละ ชอบ แคบหมู very good แคบหมู very good ว้าว วันนี้ฝรั่งน้อยจะกินส้มตำ อ้าย แบบ ผมยาว เอ้ย เผ็ดอะ อ่ะ เผ็ด อือหือ อ่ะ ฝรั่งเผ็ด ว้าย เพื่อนจ้าคือเผ็ดเถอะวะ อ่ะ เผ็ดมากอ่ะ โอ๊ย เพื่อนจ้า ฝรั่งไม่เคยกินเผ็ด ฝรั่งเผ็ด เผ็ดอะ อร่อย ลูกไหน สิงโตไปไหน สิงโต ไหนอะ มายัง เพื่อนจ๋า อร่อย เผ็ดอ่ะ โอ้โห ไม่อิ่มเลย เผ็ด โอ้ย เพื่อนๆจ๋า ไม่ไหวละ เผ็ดมาก เพื่อนๆจ๋า ไม่ไหว เผ็ดมาก ฝรั่งไม่ไหวแล้ว ฝรั่งเผ็ดมากเพื่อนๆจ๋า ฝรั่งน้อยเผ็ดมาก โอเค เพื่อนๆจ๋า ถ้าเพื่อนๆนะคะ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า โอเค เจอกันคลิปหน้าด้วย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไม่ไหวแล้ว เผ็ดมาก